การขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวมาดูนะคะ การขยายพันธุ์พืชหมายถึง การเพิ่มจำนวนต้นพืชให้มีปริมาณมากขึ้นกว่าเดิม การขยายพันธุ์หมายถึง การเพิ่มจำนวนต้นพืช ให้มีปริมาณมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเราไม่ขยายพันธุ์ผักบางชนิดอาจจะสูญพันธุ์ไปได้นะคะ อ่าเราจะขยายพันธุ์ให้มากกว่าเดิมนะคะ โดยคงไว้ซึ่งคุณสมบัติ ลักษณะ และคุณภาพในการผลิตพืชให้ดีเท่าเดิม หรือดีขึ้นกว่าเดิม นอกจากจะเพิ่มปริมาณแล้วนะคะเราต้องคงไว้ซึ่งคุณสมบัติ ลักษณะ และคุณภาพในการผลิตพืชให้ดีเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมปลูกพริกพริกก็ต้อง ไงคะ ดีกว่าเดิมหรือเท่าเดิมอย่าขยายพันธุ์แล้วพันธุ์พืชนั้น ด้อยลงเรื่อยๆ ถั่วฝักยาวที่ปลูกนะคะฝักสวยงามอย่างไร ขยายพันธุ์แล้วควรจะดีกว่าเดิม ไม่ใช่ปลูกปลูกไปแล้วเป็นไงลูกผักคุณภาพแย่ลงก็ไม่ได้นะคะต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์พืชเรื่อยๆนะคะ นักเรียนเคยเห็นฟักทองยักษ์ไหมลูก เคยเห็นไหมคะอ่าคุณครูเคยไปงานเกษตรแฟร์มาฟักทองเป็นเหมือนฟักทองยักษ์เลยใบใหญ่มากนะคะ ฟักทองแฟง เมื่อสักครู่นี้มีใครตอบยังคะยังเห็นไหมคะมีตั้งมากมายหลายชนิด รู้จักมีน้ำเต้ามีอะไรอีก ฟักเขียว เห็ดฟางใช่พืชสวนครัวไหมคะ มีใครตอบหรือยังยังนึกไม่ถึง เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนู อะไรอีกคะ เห็ดหอม เห็ดเข็ม พูดแค่เห็ดอย่างเดียวก็มี เห็ดโคน โหอร่อยมากใช่ไหมคะเห็ดโคนแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถคิดค้น การขยายพันธุ์เห็ดโคนได้เพราะอะไรคะ เห็ดโคนมันขึ้นตามธรรมชาติ หลังจากที่ฝนตกหนัก สักสองสามสัปดาห์ แล้วแดดออกจัดๆเห็ดโคนก็จะขึ้นขึ้นบริเวณไหนปีต่อไป พอครบปีมันก็จะขึ้นอีกตรงนั้นนะคะ ราคาแพงไหมคะเห็ดโคนแพงนะคะ อ่าดูต่อลูก การขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวทำได้หลายวิธีดังนี้ การขยายพันธุ์พืชผักสวนครัว ทำได้หลายวิธีดังนี้ วันนี้คุณครูไม่มีใบงานให้นะคะให้นักเรียนตอบ คำถามลงในสมุดนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้คำตอบด้วยทุกครั้งนะคะ จบแต่ละข้อก็ขีดเส้นใต้นะคะ การขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวทำได้หลายวิธีดังนี้นักเรียนทำเป็นรูปแผนผังนะคะ วาดแผนผังการขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวมีข้อหนึ่งวิธีการเพาะเมล็ดข้อสองการแบ่งและแยกส่วนต่างๆของพืชเพาะเมล็ดเช่น ที่คุณครูให้ดูในตะกร้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายชนิดนะคะที่เพาะเมล็ดได้นะคะการแบ่งและแยกส่วนต่างๆของพืช ประเภทขิงข่า กระชายนะคะผักที่มีหัวนี้เราแบ่งแยกไปเพาะได้นะคะตะไคร้ การปักชำ กะเพราโหระพานี่ปักชำรอดไปลูกรอดนะคะแต่ต้องดูกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์พอสมควรนะคะ การตอนเช่นพวกชะอม นะคะ มะกรูดมะนาวเราใช้วิธีการตอน ผักบุ้งตอนได้ไหมคะ ได้ไหมลูกผักบุ้ง ไม่ได้เพราะผักบุ้งมันพืชอะไรคะ พืชล้มลุกนะคะ ถ้าเป็นพืชยืนต้นอย่าง ชะอมมะกรูดมะนาวนี่ตอนกิ่งได้นะคะ ถ้านักเรียนตีแผนผังเรียนจะเห็นได้ชัดนะคะ อย่างแครอทปลูกได้ทั้งภาคไหน ดีลูก ภาคไหนคะ ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนืออากาศเป็นไงคะ อากาศเย็น มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก เดี๋ยวสไลด์ต่อไปไม่ต้องจดแต่ช่วยกันอ่านนะคะ ไหนใครยังไม่เสร็จลูก อ่ามาดูสไลด์ต่อไปเราช่วยกันอ่านนะคะมาดูวิธีการแรกข้อหนึ่งการเพาะเมล็ดอ่าหนูอ่านพร้อมกัน
หนึ่ง การเพาะเมล็ด เป็นการขยายพันธุ์โดยการนำเมล็ดพันธุ์มาปลูกในพื้นที่ที่เตรียมไว้ เช่น ผักบุ้ง ผักชี คะน้า พริก
ค่ะส่วนใหญ่นะคะพืชผักสวนครัวนิยมใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะคะการเพาะเมล็ดเป็นการขยายพันธุ์โดยการนำเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่นำมาต้องเป็นไงด้วยลูก สมบูรณ์แก่จัดนะคะถ้าเป็นเมล็ดที่โดนแมลงแทะกินแหว่ง ไม่สมบูรณ์มันลีบนะคะแล้วเรานำมาเพาะเป็นไงคะขึ้นไหมลูกไม่ขึ้นมันต้องคัดเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะมาปลูกในพื้นที่ที่เตรียมไว้เหมือนได้รูปภาพเห็นไหมคะเราเตรียมดินผสมปุ๋ยไว้เลยนะคะไว้ในแปลงเพาะนะคะเพาะต้นกล้าแล้วก็เพาะเมล็ดลงไปเช่นเราจะปลูกพริก เมล็ดพริกก็ต้อง เมล็ดแบบพริกสดๆเพาะได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องเป็นพริกที่แก่แล้วแล้วเขานำไปทำไม อ้าวตากนะคะ ตากให้แห้งหรือถ้าปล่อยตามธรรมชาติมันก็จะแห้งคาต้น อาจจะหล่นลงไปที่พื้นถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายเปลือกหมดแล้วเหลือแต่เมล็ดมันก็ขึ้นต้นใหม่อีกและเรียนเคยเห็นเขาเรียกว่า พริกขี้หนูหรือพริกขี้นกไหมลูก เวลานกมันกินพริกมันทำไมคะมันก็บินไปเมล็ดอาจจะหล่นลงไปในไร่ในสวนมันก็ขึ้นต้นใหม่อีกนะคะหรือน้ำพัดพาไปเมล็ดที่แก่เต็มที่ถ้าได้ดินดีมันก็จะอุดมสมบูรณ์แตกต้นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะวิธีการเพาะเมล็ด ต่อไปข้อที่สองค่ะ
สอง การแบ่งและแยกส่ วนต่างๆของพืช เป็นการนำเอาส่วนที่เป็นหน่ออ่อน หัว ต้นอ่อนของพืชมาปลูก เช่น กระเทียม ขิง ข่า
ค่ะข้อที่สองการแบ่งและแยกส่วนต่างๆของพืช เป็นการนำเอาส่วนที่เป็นหน่ออ่อน หัว ต้นอ่อนนะคะอาจจะเป็นต้นอ่อนก็ได้นะคะของพืชเช่นกระเทียมขิงข่าตะไคร้นะคะกระชาย นะคะหรือว่าหัวหอม มาเพาะต้นใหม่นะคะโดยการนำหัวหรือต้นอ่อนมาแยกแบ่งส่วนต่างๆเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปชนิดที่สามวิธีการปักชำค่ะนักเรียนอ่านค่ะ
สาม การปักชำ เป็นการใช้ส่วนต่างๆของพืชปักชำในที่ที่เตรียมไว้ เช่น โหระพา สะระแหน่ ชะอม
ไม่ใช่สาระแหน่ลูกสะระแหน่
สะระแหน่
แน่ค่ะอ่าชะอมก็ปักได้แล้วก็ตอนกิ่งได้ด้วยนะคะวิธีการปักชำนะคะ ต่อไป การตอนค่ะ
สี่ สี่การตอนเป็นของพืช งอกรากออกมาในขณะที่กิ่งยังติดอยู่กับต้นเดิม เมื่อกิ่งงอกรากและแข็งแรงดีแล้ว ก็จะตัดออกมาปลูกเป็นพืชต้นใหม่ เช่น มะกรูด มะนาว ชะอม กระถิน
การตอนต้องใช้เวลาแต่การตอนนั้นจะทำให้ ต้นพืชที่เรานำมาปลูกนั้น แข็งแรงแล้วก็รอดได้ง่ายด้วยนะคะ อาจจะทนกว่าวิธีการอื่นๆนะคะเพราะเป็นประเภทไม้ยืนต้นนะคะ